สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวโนเวลเกาหลีเรื่อง
เรเรียนาพระเอกของฉันเป็นท่านดยุก
เป็นของสำนักพิมพ์ Fuurin ราคาปกจะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทสำหรับเรื่องนี้ออกมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งเล่มแล้วนะครับผม
สำหรับเรื่องเรเรียนา
พระเอกของฉันเป็นท่านดยุกมันเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่โดนผลักตกตึก แล้วกลับมาเกิดใหม่อีกทีเป็นบุตรสาวในตระกูลขุนนาง แต่เธอเนี่ยรู้ตัวทันทีว่าเธอเข้ามาเป็นตัวของหญิงสาวที่มีชื่อว่าเรเรียนา ตัวของเรเรียนาจริงๆแล้วเป็นตัวประกอบในนิยายเรื่องหนึ่ง บทของเธอก็คือถูกสามีฆ่าตายหลังจากแต่งงาน เพราะสามีของเธอแต่งงานกับเธอเพราะต้องการสมบัติ แล้วก็แอบวานสารหนูให้เธอกินจนเสียชีวิต แล้วหลังจากนั้นเรื่องราวของนิยายมันก็จะเริ่มต้นขึ้นที่ตัวของนางเอกจริงๆของนิยายก็คือเบียทริส จะเดินทางกลับมาเพื่อสืบสวนหาสาเหตุการตายของเพื่อนรักก็คือเรเลนา แล้วก็ได้พบรักกับพระเอกของเรื่องก็คือโนอาที่เป็นท่านดยุก อันนี้คือพล็อตนิยายนะครับผม เมื่อตัวของนางเอกของเรื่องเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในตัวของเรเลนาแล้ว เธอก็มีความรู้สึกว่าเธอไม่อยากตาย เธอก็เลยทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะสลัดรักยังคู่หมั้นของเธอที่ต้องการจะฆ่าเธอ มันก็เลยทำให้ตัวของเรเลนานะตัดสินใจเนี่ยเดินทางไปซื้อหนังสือคู่มือสลัดรักแล้วก็ทำทุกวิถีทางแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังอดทนไม่ยอมที่จะถอนหมั้นกับเธอ มันก็เลยทำให้ตัวของนางเอกนะครับจนหนทาง จนกระทั่งมันไปถึงงานงานเลี้ยงงานหนึ่งนางเอกก็ไปเจอกับพระเอกก็คือโนอาพระเอกนี่คือพระเอกของนิยายแล้วก็พระเอกของเรื่องนี้ด้วยนะ ตัวของโนอาเนี่ยนางเอกได้รับรู้เลยว่าจริงๆแล้ว เขาเป็นคนสองหน้า เป็นคนที่มีรอยยิ้มหล่อเหลาเป็นรอยยิ้มที่ดี มีเสน่ห์ทำให้สาวๆหลงไหล แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนหน้าเนื้อใจเสือเป็นคนเลือดเย็น เป็นหน้ากากที่เขาสวมใส่ ตัวของโนอาจริงๆอ่ะเป็นดยุกของตระกูลตระกูลหนึ่งเพราะว่าเขาพลาดตำแหน่งในการช่วงชิงตำแหน่งพระราชากับพี่ชายต่างมารดา เขาก็เลยมาสืบทอดตระกูลในยุคของฝั่งมารดาแทน มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในหัวหน้าของขุนนางกลุ่มที่ว่าหัวใหม่ คือเป็นขุนนางที่เพิ่งมีอำนาจมาในภายหลังเพื่อคานกับพวกราชวงศ์กับขุนนางพวกหัวเก่า ซึ่งเป็นพวกกลุ่มที่กุมอำนาจมาก่อน นี่คือภาพเบื้องนอกที่ทุกคนเห็น แต่ตัวของนางเอกใช่ไหมได้อ่านนิยายมาแล้วทำให้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยทำงานให้กับพระราชา โดยการเป็นหัวหน้าของพวกขุนนางหัวใหม่ เพื่อที่จะขัดขวางพวกขุนนางหัวใหม่เนี่ยไม่ให้ก่อเรื่องมากมาย อันนี้นี่คือหน้าที่ของเขา และคดีที่เขารับผิดชอบก็คือมันจะเป็นคดีที่มันจะมีร่างกฎหมายที่ส่งเสริมอำนาจกับพวกขุนนางหัวใหม่หรือพวกขุนนางกลุ่มใหม่ที่กำลังขึ้นจะมีอำนาจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
พอตารัญชยากรหรือตาประทับของพระราชามันหายไป
มันก็เลยทำให้ร่างกฎหมายเนี่ยไม่สามารถออกมาได้
โนอาจึงรับหน้าที่เป็นหัวหน้าในการตามหาตารัญชยากรนี้
เพื่อที่จะมาประทับตาให้ร่างกฎหมายสำหรับสนับสนุนพวกขุนนางหัวใหม่เนี่ยมันสามารถออกมาได้ซึ่งจะเป็นการเสียผลประโยชน์ต่อพวกขุนนางหัวเก่าหรือพวกขุนนางกลุ่มเก่าพวกราชวงศ์อะไรพวกนี้ใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่โนอานะครับหน้าฉากทำตัวของเรเลียนาที่เข้าไปหาพระเอกก็ไปกระซิบบอกว่า
เธอรู้ความลับของตารัญชยากร มันก็เลยทำให้พระเอกต้องสนใจเธอ
เธอก็ได้เสนออีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเธอต้องการจะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับพระเอกแต่ว่าในกรณีที่เจรจาอยู่ในสวนนะคู่หมั้นของเธอก็ตามมาพอดีก็แสดงอาการหึงหวงก็เลยมีเรื่องกันนิดนึง
พระเอกก็เลยยอมเล่นเป็นคนรักของนางเอกเหมือนกับเป็นการมาพอดรักในสวน มันก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนางเอกครั้งหนึ่ง
แล้ววันรุ่งขึ้นพระเอกก็ไปที่บ้านนางเอกทันทีเพื่อที่จะไปเจรจาต่อเพราะว่ามันโดนขัดจังหวะตอนที่กำลังเจรจาในสวนไงแต่ในขณะนั้นเองนะครับนางเอกเพิ่งจะกินของมาแบบเต็มอิ่มเลยก็มาอ้วกใส่พระเอกก็เลยทำให้พระเอกกลับไปวันต่อมานางเอกเลยต้องไปที่คฤหาสน์ของพระเอกแทนพอในระหว่างการเจรจานางเอกก็ได้พูดเลยว่า
คนที่ขโมยตารัญชยากรไปคือพระเอก
ทำให้พระเอกนิ่งเงียบยังไม่สนใจอะไร
แล้วนางเอกจึงพูดต่อไปว่าตารัญชยากรเนี้ยมันถูกฝังอยู่ที่
หลุมศพของคนคนหนึ่งในตระกูลของพระเอกซึ่งเป็นผู้สืบทอดอีกคนนึงนะก่อนที่พระเอกจะขึ้นตำแหน่งนี้ใช่ไหมนั่นก็เลยทำให้พระเอกเริ่มสนใจแล้วก็ทำการตกลงกับนางเอกว่าต้องการให้เขาช่วยอะไรเพื่อที่จะแลกในการปิดปากความลับนี้
มันก็เลยเข้าทางนางเอก นางเอกก็เลยขอให้พระเอกแซงเป็นคู่หมั้นของเธอครึ่งปี หลังจากครึ่งปีเธอก็จะหายสาบสูญไปไม่ยุ่งเกี่ยวเขาอีก
เพราะเธอต้องการจะสลัดรักกับคู่หมั้น
พอพระเอกตกลงช่วยเหลือมันก็ทำให้นางเอกมีข้ออ้างในการถอนหมั้น
นางเอกก็สามารถถอนมั่นได้สำเร็จพ่อแม่ก็เข้าใจเธอเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นลูกที่ดีพ่อแม่ก็เห็นอกเห็นใจเออว่าการที่ตอนแรกเนี่ยจะให้ลูกสาวนะแต่งงานกับพวกตระกูลไว้เขาหรือตระกูลเขาเนี่ยเพราะว่าอยากจะเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างขุนนางตระกูลหัวใหม่กับหัวเก่าเพราะว่าบ้านของเธอเนี่ยเป็นครอบครัวเศรษฐีที่ค่อยๆมีอำนาจขึ้นมาก็เลยเป็นพวกขุนนางหัวใหม่ที่มีอำนาจใช่ไหมก็เลยอยากจะมีการสานสัมพันธ์กับพวกขุนนางหัวเก่าแต่พอรับรู้แล้วว่าเออตัวลูกสาวนะรักกับพระเอกก็เลยมีความรู้สึกว่าเลือกที่จะทำตามความรู้สึกของลูกสาวดีกว่ายอมโดนมีปัญหากับพวกตระกูลที่เป็นคู่หมั้นแน่นอนว่าพวกตระกูลคู่หมั้นที่ต้องการเงินก็จะฟ้องเงินด้วยแต่ทีเนี้ยเรื่องราวมันก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะว่า พระเอกบอกไงว่าการที่นางเอกเป็นคู่หมั้นเขาเนี่ยนางเอกต้องทำหน้าที่ในฐานะคู่หมั้นด้วยมันก็เลยทำให้พระเอกนะพานางเอกไปไว้ที่บ้านเพื่อฝึกสอนในการเป็นคู่หมั้นเป็นคอร์สคู่หมั้นนะครับนางเอกก็ต้องรับบทเป็นคู่หมั้นในระหว่างที่อยู่ในบ้านของพระเอกใช่ไหมนางเอกกับพระเอกก็จะสนิทสนมกันเรื่อยๆพระเอกก็จะคอยหาเรื่องนะให้นางเอกทำนู่นทำนี่แน่นอนว่าก็ต้องมีการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เรียนรู้มารยาทและเรียนรู้อะไรต่างๆในฐานะคู่หมั้นของดยุกซึ่งตอนแรกนางเอกก็คิดว่าจะไม่เรียนหรอกแค่เป็นการรับปากเป็นคู่หมั้นส่งๆไปเท่านั้นเป็นฉากบังหน้า แต่ที่ไหนได้กลับปรากฏว่าพอเจอพวกหนังสือประวัติศาสตร์เจออะไรพวกนี้มันไปกระตุ้นความสนใจของนางเอกเข้านางเอกก็เลยตั้งใจเรียนก็เลยเรียนอย่างดีนะมันก็เลยทำให้พระเอกมีการหยอกล้อไหนบอกเออจะไม่ตั้งใจเรียนไม่ใช่เหรออะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับพระเอกครับแน่นอนว่าเรื่องราวเนี่ยมันก็จะดำเนินต่อไปอีกเพราะว่า พระเอกก็คือเป็นชายหนุ่มที่รูปหล่อเป็นคนที่สาวๆในอาณาจักรหมายปองมันก็จะมีผู้หญิงคนนึงนะเป็นนางร้ายของเรื่องซึ่งปกติคนคนนี้ก็จะแกล้งนางเอกก็คือเบียทริสซึ่งเป็นนางเอกของนิยายอยู่ประจำใช่ไหมก็เลยเบนเป้ามาเพื่อจะแกล้งนางเอกมันก็จะมีการเนี่ยไปล่าสัตว์มันก็จะเป็นการที่บรรดาขุนนางต่างๆเนี่ยจะนำสัตว์ที่ล่ามาให้กับผู้หญิงเพื่อให้ผู้หญิงนะได้รับเกียรติสูงสุดเป็นคนที่ไปทำพิธีจุดไฟศักดิ์สิทธิ์แน่นอนว่าตัวนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่านางเอกก็เหมือนกับว่าโดนบังคับให้ปักผ้าเช็ดหน้านางเอกก็เลยปักผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งให้กับพระเอกไปโดยที่ไม่คิดอะไรเพราะว่า เธอเนี่ยปักผ้าเช็ดหน้ามันเป็นหน้าที่ของคู่หมั้นที่ต้องเรียนรู้แล้วเธอก็ปักผ้าเช็ดหน้าผืนแรกเนี่ยเป็นปักรูปมังกรและอาจารย์เย็บผ้าก็บอกเออรูปเนี้ยมันไม่เหมาะสมนะก็ให้ปักเป็นรูปประจำตระกูลของพระเอกแล้วกันนางเอกก็เลยจำเป็นต้องปักอย่างเลี่ยงไม่ได้นะพอปักเสร็จก็ตอนแรกก็ไม่คิดจะให้พระเอกก็เอาผ้าเช็ดหน้าเนี่ยรูปมังกรใช่ไหมให้กับองครักษ์ของพระเอกซึ่งเป็นคนที่คอยจับตาดูแลเธอแล้วก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือเธอหลายครั้ง องครักษ์คนนี้ชื่ออารันนะถ้าจำไม่ผิดนะเขาก็เออคิดว่านางเอกอยากจะได้มังกรก็อยากใจจะล่ามังกรซึ่งตอนแรกเนี่ยพระเอกก็แย่งผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ไปก็รู้ว่าเออนางเอกปักรูปมังกรแล้วก็ไม่ยอมคืนจนกระทั่งสุดท้ายนางเอกก็ต้องเอาผ้าเช็ดหน้าที่ปักรูปประจำตระกูลของพระเอกซึ่งเป็นรูปกิฟฟินเนี่ยให้ไปพระเอกก็เลยเอาผ้าเช็ดหน้าคืนให้อารันไปแล้วทั้งคู่ก็ไปล่าสัตว์แล้วปรากฏว่าพระเอกกับอารันเนี่ยเป็นคนที่เก่งกาจมาก เขาเนี่ยไปล่าสัตว์ที่อ่าเคบิรอสเป็นสุนัขเฝ้าประตูนรกมาได้นะโดยการเอาสัตว์ที่มีชื่อเสียงที่สุดที่ดุร้ายที่สุดของเทือกเขาแถวนั้นเนี่ยเป็นเหยื่อล่อมันก็เลยทำให้นางเอกได้รับเกียรติในการที่ต้องไปจุดไฟศักดิ์สิทธิ์แล้วพอนางเอกไปที่วิหารเพื่อจุดไฟศักดิ์สิทธิ์ปรากฏว่าไปรู้จักกับเด็กคนหนึ่งซึ่งท่าทีแก่แดดนางเอกก็ไปหยิกแก้มก่อนที่จะรับรู้ว่าจริงๆแล้วไอ้เด็กคนนั้นเนี่ยมันเป็นมหาบาทหลวงที่เก่งกาจคนหนึ่งเป็นคนที่แบบมีอายุมากมายนะเพียงแต่ว่าพลังเวทมันสูงมันก็เลยอยู่ในวัยเยาว์เป็นการสะกดพลังตัวเอง บาทหลวงคนนี้ก็จะมาหาเรื่องนางเอกเพราะคิดว่าเป็นการลบหลู่เขาแต่ในระหว่างที่นางเอกน่ะไม่อยากที่จะ
ทานอาหารของวิหารที่มันมีรสชาติแย่เป็นน้ำเหลวๆสีเขียวๆคล้ายกับยาพิษ
แม่ชีที่ดูแลก็บอกเอองั้นก็ไปคัดคัมภีร์ให้แล้วกันนางเอกก็เลยเลือกที่จะไปคัดคัมภีร์ดีกว่าปรากฏว่านางเอกนะไปเห็นคัมภีร์อันนึงก็เลยแปลภาษาออกเพราะว่านางเอกมาที่โลกนี้จะได้ skill อย่างนึงก็คือ skill ความเข้าใจภาษาเธอสามารถอ่านภาษาทุกอย่างได้เหมือนกับเรียนรู้มามันก็เลยทำให้เธอแปลโดยที่ไม่คิดอะไรแม้สำนวนจะไม่ดีแต่ก็สามารถแปลได้แล้วพอนักบวชคนนี้มาเห็นเข้าก็มีความรู้สึกอยากได้นางเอกอยากจะรับเป็นลูกศิษย์นางเอกก็ไม่ยอมสุดท้ายก็ให้นางเอกนะมาเป็นหลานแล้วกันอ่าทีนี้ผมลืมเล่าไปอย่างหนึ่งนะก่อนหน้านี้มันจะมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่นางเอกโดนลักพาตัว คนที่ลักพาตัวไปก็คือคู่หมั้นของนางเอกนี่แหละลักพาตัวไปในงานเลี้ยงซึ่งตอนนั้นเองใช่ไหมพระเอกก็ตามไปช่วยนะครับมันก็จะเป็นฉากรักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันระหว่างพระเอกกับนางเอกก่อนที่นางเอกจะกลับมาแล้วตัวของคู่หมั้นเนี่ยก็จะโดนจับตัวไปแล้วก็จะมีคนที่ร่วมมือกับคู่หมั้นด้วยอีกคนหนึ่งสองคนนี้จะโดนจับตัวไปก่อนที่จะโดนสังหารอ่านี่ผมลืมเล่าไปพอตัดกลับมาเสร็จมันก็จะเข้าสู่ฉากงานล่าสัตว์ที่ผมเล่าให้ฟังใช่ไหมซึ่งในฉากงานล่าสัตว์นี้ในตอนที่ทำพิธีจุดไฟศักดิ์สิทธิ์มันก็จะมีคนเอาอัญมณีอันนึงเนี่ยมาให้นางเอกซึ่งนางเอกก็ไม่ได้คิดอะไรพอนางเอกสวมไปเข้าพิธีหัวหน้าบาทหลวงคนนี้ใช่ไหมก็เห็นว่าเออมันเป็นอัญมณีต้องสาปซึ่งถ้ามันโดนความร้อนในร่างกายคนเนี่ยมันจะกลายเป็นระเบิดทำให้หัวระเบิดก็ได้ช่วยชีวิตนางเอกไว้ตรงนี้เองใช่ไหมมันก็ทำให้พระเอกรู้แล้วว่ามันมีคนลอบปองร้ายนางเอกแล้วทำไมนางเอกกลับมาอยู่ที่บ้านก็จะมาอยู่กับพระเอกนะคือที่คฤหาสน์ของในยุคก่อนคือยังไม่มีอะไรกันนะครับแต่ว่าแค่มาอาศัยเหมือนกับว่ามาเตรียมพร้อมเป็นคู่หมั้นเป็นเจ้าสาวเพราะยังกำลังจะประกาศการมั่นใช่ไหม นางเอกก็เคยส่งจดหมายไปหาเบียทริสซึ่งเป็นนางเอกในนิยายอยากให้เธอกลับมาเพื่อที่เธอจะได้เป็นคู่หมั้นแต่ปรากฏว่าจดหมายที่ส่งไปมันไม่สามารถส่งไปถึงเบียทริสได้เพราะมีว่าทางนู้นเนี่ยตอบว่าเออไม่มีนักศึกษาชื่อนี้อยู่
มันก็เลยทำให้นางเอกกังวลว่าเบียทริสเนี่ยหายไปไหน
ในเวลาเดียวกันตัวนางอิจฉาที่อ่าผมบอกแล้วไงว่าไม่พอใจนางเอกใช่ไหมก็เกิดอาการไม่พอใจก็ไปพังข้าวของปุ๊บปรากฏว่าตอนนั้นเองมันก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปหาแล้วไปคุยด้วยผู้หญิงคนนั้นก็ได้แนะนำตัวว่าเบชิสนะครับก็มีการพูดคุยอะไรกันนางร้ายนะก่อนที่มันจะตัดจบไปสำหรับเล่มหนึ่งของเรเลนาพระเอกของฉันเป็นท่านดยุครับมันก็จะราวนี้นะครับผมสำหรับเรื่องเรเลนาพระเอกของฉันเป็นท่านดยุนะมันก็เป็นนิยายแบบเอ่อทะลุมิติเข้าไปในนิยายที่เราเคยอ่านในหลายเรื่องนะถ้าเกิดใครเคยอ่านพวกนิยายจีนของแจ่มใสหลายๆเรื่องเนี่ยเออนางเอกจะย้อนเวลาเข้าไปเป็นตัวละครนิยายย้อนเวลาเข้าไปเป็นนางร้ายเป็นตัวประกอบพวกนี้ใช่ไหมเธอก็จะผจญปัญหาค่อยๆแก้ไข ซึ่งอารมณ์มันก็คล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่าจาก mindset ที่เราเคยอ่านว่าเออมันจะเป็นพวกยุคจีนโบราณอันนี้มันก็จะกลายเป็นยุคของยุโรปแทนนะครับเป็นยุโรปประมาณศตวรรษที่ สิบเจ็ด สิบแปด มั้งอ่ะเป็นยุคที่ มีขุนนางอะไรที่มีวิชาการระดับหนึ่งมีปืนใช้เพราะนางเอกในเรื่องก็คือเรเลนาเนี่ยสามารถยิงปืนได้เป็นคนที่ยิงปืนเก่งด้วยนะเคยยิงปืนใส่วางขาคู่มั่นตอนที่โกรธไงเออจับตัวเป็นตัวประกันเธอก็ยิงไปเธอก็ทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะเอาตัวรอดพูดง่ายคือเธอไม่อยากตายไหนๆก็อุตส่าห์มาเกิดใหม่แล้วก็ไม่อยากจะตายนะอันนี้นี่ก็ของนางเอกในขณะที่พระเอกใช่ไหมก็เป็นพวกเจ้าเล่ห์เย็นชาปากร้ายพูดตรงๆคือเป็นสไตล์พระเอกเกาหลีที่เราเคยอ่านหรือเคยดูในหนังเกาหลีไงสไตล์บทจะหวานก็หวานแหมบทจะเย็นชาก็เย็นชานะครับบทจะปากร้ายก็กิดกัดนางเอกประมาณนี้ใช่ไหมนางเอกก็เป็นกึ่งสาวโก๊ะของเกาหลีทั่วไปพูดง่ายคือมันให้อารมณ์แบบว่าเออ เป็นการเอานิยายเกาหลีที่เราเคยอ่านหรือว่าเคยดูใช่ไหมละครเกาหลีเนี่ยมาผสมผสานกับเรื่องราวย้อนเวลาเข้าไปในทะลุมิติของแบบจีนนะอ่ามันเป็นการผสมผสานกันมันใช้อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ ก็คือพระเอกหล่อขี้เก๊กนะอ่าแต่ก็มีมุมน่ารักน่าหยิกนางเอกก็เป็นสาวโก๊ะนิดนึงนะครับเป็นพวกทำอะไรไม่คิดแล้วก็ไปเผชิญหน้าพระเอกก็ตกหลุมพรางของพระเอกอย่างเช่นฉากน่ารักน่ารักก็มีหลายฉากนะเออเช่นนางเอกเนี่ยต้องอยู่เฝ้าคฤหาสน์คนเดียวเพราะว่าเป็นช่วงหยุดใช่ไหมพระเอกก็อุตส่าห์รีบกลับมาเพื่ออยู่เป็นเพื่อนนางเอก
หรือจะเป็นฉากหลังจากที่นางเอกโดนลักพาตัวไปจนเหน็ดเหนื่อยจนหลับไป
ก็จะมีฉากที่นางเอกเนี่ยขี่ม้ากลับมากับพระเอกใช่ไหมก็หลับไปพระเอกก็ไปอุ้มแล้วก็มานอนเตียงเดียวกันคือไม่มีอะไรกันนางเอกตื่นมาก็เข้าใจผิดคิดว่า เออโดนพระเอกทำอะไรไปเพราะขี่ม้ามันก็เจ็บขาใช่ไหมเธอคิดว่าเสร็จแล้วก็เลยหนีไปทั่วคฤหาสน์ให้พระเอกต้องออกตามไปง้ออะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กประมาณนี้หรือแม้กระทั่งฉากที่ผมบอกไงว่านางเอกนะโดนอัญมณีต้องสาปหรืออัญมณีทำร้ายใช่ไหมติดไว้โดยไม่รู้ไงว่าเออมันเป็นอัญมณีที่ไม่ใช่ของตัวเองพระเอกก็เลยพาไปที่ร้านอัญมณีแล้วก็ไปซื้ออัญมณีมามาแล้วก็บอกว่าอ่านะเนี่ยต่อไปต้องจำให้ได้ว่าของของเธอเนี่ยมีอะไรบ้างพวกเพชรพลอยอะไรพวกนี้ใช่ไหมเป็นของมีค่าไม่ใช่บีบของสุ่มสี่ห้ามาใช้หลังจากซื้อมาเสร็จนางเอกก็ต้องมานั่งท่องจำอีกอะไรประมาณนี้เออของนี้มันมีอะไรประมาณนี้คือมันจะเป็นเรื่องราวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักครับของพระเอกนะอ่าพูดตรงๆก็คือหล่อรวยเท่ ปากร้ายแต่ก็มีมุมมองที่อ่อนหวานนะครับรักและเอาใจนางเอกพูดง่ายๆคือตอนแรกเขาก็ยังไม่รู้ใจตัวเองนะก็ยังปากแข็งอยู่แต่พอเริ่มสนิทกับนางเอกก็เลยเริ่มรู้สึกแล้วว่าเออเฮ้ยชอบผู้หญิงคนนี้นะก็พยายามกันท่ากีดกันไหนอย่างเพื่อนที่บอกว่าอะไรนะเออถ้าไม่สนใจนางเอกขอได้ไหมเขาก็ส่งเพื่อนคนนั้นนะไปโดนแม่ม่ายคนหนึ่งที่วางยาเสน่ห์ไงพูดง่ายๆคือเกือบจะทำให้เพื่อนตัวเองเสียตัวให้แม่ม่ายอะไรประมาณนี้มันก็เป็นมุกๆประมาณนี้นะมันทำให้เรื่องนี้อ่านสนุกนะครับเรียกได้ว่าอ่านเพลินๆน่ะได้อารมณ์ประมาณกึ่งๆก็คือเป็นการผสมผสานของนิยายหรือซีรีส์เกาหลีที่เราเคยดูไงมันใช้อารมณ์ฟินๆประมาณนั้นเลยนะ ส่วนความน่ารักอะไรของพระเอกมันก็จะเป็นอ่าประมาณคนเย็นชาปากร้ายนะครับคอยแกล้งนางเอกเพียงแต่ว่านะก็จะมีมุมที่อ่อนหวานแล้วก็มีมุมที่รักนางเอกนะแกล้งเนี่ยคือเป็นการแกล้งทางคำพูดนะไม่ได้ลงมือทำอะไรนะหยอกล้อประมาณนั้นนะครับผมเออหลอกว่ามีอะไรกันอย่างเงี้ยให้นางเอกตกใจนางเอกก็วิ่งหนีไปก็ไปง้ออะไรประมาณนี้แล้วก็พูดจาติดกันเช่นมันจะมีฉากที่พระเอกกำลังหลับอยู่ใช่ไหมหลังจากที่อ่านหนังสือไปเพียนางเอกมาเห็นนะก็เห็นหน้าพระเอกก็มีความรู้สึกจ้องมองมีความรู้สึกเออผู้ชายคนนี้นะเวลาที่แม่งหลับเนี่ยมันดีไงเวลาที่แบบเออไม่ใช้สายตาหรือไม่ใช้รอยยิ้มหลอกลวงผู้คนเธอก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่สวยพอพระเอกก็ตื่นขึ้นมาพระเอกก็บอกว่านางเอกเนี่ยเป็นพวกถ้ำมองหรือไงอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้คือเป็นเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันจิกกัดกันนิดหน่อยนะครับเพราะแง่แม่งอนของนางเอกนะจริงๆมันก็ไม่มีแง่งอนอะไรหรอกเพราะนางเอกจะเป็นฝ่ายงอนใช่ไหม พระเอกก็เหมือนกับว่าคอยหยอกนางเอกไปเรื่อยหมาหยอกไก่เออประมาณนั้นมากกว่าแน่นอนว่าเรื่องนี้มันก็จะคล้ายๆกับหลายเรื่องนะซึ่งพอนางเอกหลุดเข้าไปในยุคนิยายแล้วมันก็เลยทำให้มีว่าเรื่องราวมีการเปลี่ยนแปลงอย่างตัวละครเบียทริสเนี่ยซึ่งควรจะเป็นนางเอกของนิยายคนที่ได้กับพระเอกใช่ไหมมาสืบเรื่องราวการตายของเรเลนาแล้วควรจะจะรักกับพระเอกสมหวังกับพระเอกเลยใช่ไหมมันก็เปลี่ยนไปอยู่เหมือนเหมือนว่าเออในนี้เขาจะวางบทให้เหมือนเป็นตัวร้ายนะซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับหลายๆเรื่องหรือนิยายจีนหลายๆเรื่องที่เราเคยอ่านที่ว่าจากนางเอกของนิยายจะต้องกลายมาเป็นตัวร้ายของนิยายหรือหนังสือที่เราอ่านอะไรประมาณนี้มันก็คล้ายๆซ้ำๆกันเนาะก็คือถ้าเกิดใครชอบแนวนี้ เวลาอ่านนะครับมันก็ไม่แตกต่างมันก็พูดง่ายคือทำให้เราสนุกอยู่แล้วไงถ้าคุณชอบนะเพราะดูแล้วนะครับเรื่องนี้อารมณ์ความรู้สึกนะมันก็มีความขบขันอมยิ้มนิดหน่อยนะเท่าที่อ่านดูแล้วนะมันไม่น่าจะจบเศร้าไม่น่าจะจบแบบ bad ending อ่ะเดาคือมันน่าจะจบแบบ happy ending นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะเรียกได้ว่าเป็นอีกเรื่องนึงอ่ะถ้าเกิดใครชอบแบบว่าเรื่องที่อ่านสนุกเรื่องที่อ่านแล้วมีรอยยิ้ม
ชวนให้ขบขันนิดๆกับพฤติกรรมของตัวละคร
ชอบพระเอกหล่อนะครับอ่าแล้วก็สายเปย์นิดนึงปากแข็งแต่รักนางเอกจริงนางเอกโกโก้หน่อยพูดง่ายคือเป็นเรื่องที่อ่านสนุกอ่านแล้วมีรอยยิ้มเนี่ยผมว่าเรื่องนี้มันก็จัดว่าเป็นอีกเรื่องนะที่น่าอ่านสำนวนการแปลภาษาผมต้องบอกเลยว่ามันแทบไม่แตกต่างกับนิยายจีนนะหรือนิยายอะไรทั่วไปที่ผมอ่านเป็นประจำนะเพราะผมมีความรู้สึกว่าเออสำนวนการแปลแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแปลมาอย่างดีนะครับผมเรียกได้ว่าเราก็อ่านเพลินๆนะมันเหมือนเป็นการแปลที่
อ่านง่ายเข้าใจง่าย
คือเขียนตรงๆแล้วก็อ่านตรงๆนะไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยมันเลยทำให้เราอ่านสนุกอ่านเพลินไปกับเนื้อเรื่องไงประกอบกับเนื้อเรื่องมันมาเบาเนี่ยยิ่งอ่านมุกที่พระเอกกับนางเอกใช้หยอกล้อกันเนี่ยเออมันก็ยิ่งชวนอมยิ้มยิ่งสนุกไงใช่ไหมมันก็จึงเป็นอีกเรื่องนึงนะเออที่เรามีความรู้สึกอ่านสนุกยิ่งประกอบกับนางเอกนะครับต้องดิ้นรนในบางครั้งมีความรู้สึกว่าอยากจะร้องกิ๊กกิ๊กกิ๊กว่ากูไม่อยากตายประมาณนี้ใช่ไหมช่วงต้นๆนะมันก็ทำให้เราเห็นถึงภาพลักษณ์ของนางเอกนะว่าไม่ได้วางตัวไม่ได้อะไรมากมายคือต้องบอกนะถ้าเกิดใครชอบนางเอกสายฉลาดสายเก่งนะเรื่องนี้ไม่ได้นะถ้าเกิดใครชอบนางเอกที่ฉลาดกลางๆเอาตัวรอดนะค่อยๆดิ้นรนนะผมว่าเรื่องนี้มันได้นะครับผมคือเจอปัญหาค่อยแก้ไป อาจจะมีโกโก้หน่อยเช่นไอ้ที่กูไม่คิดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นนะครับพระเอกก็ประจบเอาใจนะ
นางเอกที่ปักผ้าเช็ดหน้าเป็นรูปมังกรส่งๆไป พระเอกกับองครักษ์ก็เข้าใจผิดคิดว่านางเอกอยากได้มังกร แต่พอล่ามังกรไม่ได้ก็ไปล่าเคบิลอสมาให้
พอนางเอกเห็นพระเอกเนี่ยไปล่าเคบิลอสมาแทนเพราะบอกว่าหามังกรไม่ได้เดี๋ยวคราวหน้าจะไปหามังกรมาให้แล้วกันนางเอกก็สงสัยว่ากูอยากได้มังกรตั้งแต่เมื่อไหร่
ถึงมันจะเป็นเพียงแค่ความเข้าใจผิดแต่มันก็ทำให้เราเห็นถึงความน่ารักและตลกขบขันของตัวละคร ถ้าใครอยากได้เรื่องราวน่ารักน่ารักสนุกสนุกผมว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ทำให้ผิดหวัง
อ่านเพลินๆได้ อาจจะไม่ต้องคิดแบบอะไรสมจริงสมจังมากมายนะจากที่อ่าทำไมนางเอกของนิยายซึ่งเบียทีเนี่ยจะกลายมาเป็นนางร้ายเนี่ยมันมีสาเหตุอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ต้องไปคิดเพราะว่าหลายๆเรื่องเนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีเหตุผลอยู่แล้วแค่ว่าเออรู้ว่าคนนี้น่าจะเป็นบอส บอสที่สร้างมาตอนแรกเป็นนางร้ายของนิยายก็เหมือนจะเป็นตัวประกอบมั้งเหมือนเป็นบันไดให้ตัวเบียทริสซึ่งเป็นนางเอกเนี่ยเหยียบมากกว่าอ่าใช้คำนี้นะจุดประสงค์ของเบียทริสแท้จริงคืออะไรก็ยังไม่รู้มันก็มีความต้องการให้อยากอ่านนิดนึงคือมีปริศนามีอะไรให้น่าสนใจนิดนึงนะครับผมแต่เราก็ยังไม่รับรู้รายละเอียดมากมายนะก็คือยังไม่สามารถคาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะถึงแม้ว่าจะรู้พอได้ระดับหนึ่งแต่ก็คือรายละเอียดเราไม่รู้ว่าอะไรคือสาเหตุอะไรคือเหตุผลเนี่ยเออมันก็ชวนให้อ่านนะครับผมสำหรับเรื่องเรเลียนาพระเอกของฉันเป็นท่านดยุกเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มีความสนุกน่าสนใจนะครับผมแรงที่ผมให้เวลาอ่านนะผมให้แรง A เพราะถือว่ามันเป็นเรื่องที่อ่านสนุกอ่านเพลิดเพลินแล้วก็มีรอยยิ้มกับความขบขันนะครับผมใครนี่ชอบซีรีส์เกาหลีชอบนิยายสไตล์เกาหลีนะผมว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงนะที่น่าอ่านนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดใครเป็นสายดราม่าใครอยากได้เรื่องหนักๆน้ำตานะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะเรื่องนี้มันมาในแนวสนุกตลกขบขันนะครับผมสำหรับเรื่องเรเลน่าพระเอกของฉันเป็นท่านดยุกยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผม สวัสดีครับ